สวัสดีครับ อีกวันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ปิ๊กโก ซี เอ็น เอ็กซ์ คูปิกนะครับ กับใครเอ่ย เจ้าไวร้ายตัวแสบเลยนะครับ ซาเวีย วันนี้ดีใจนะครับ เมื่อกี้กระโดดไม่หยุดเลยนะครับ ดีใจวันนี้ได้ออกนอกบ้านกับครูปิ๊กนะครับ วันนี้ซาเวียกับครูปิ๊กจะพาไปดูมะเกี๋ยงนะครับ หรือว่าลูกหว้านะครับ ซึ่งภาษาเหนือเราเรียกมะเกี๋ยงนะครับ วันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยววางน้องซาเวียลงก่อนนะครับอ่าลูกมาอะไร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 come here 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 ซาเวีย โอ้จำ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 โอเค เดี๋ยวครูปิ๊กพาไปนะครับอนุญาตวางน้องซาเวียก่อนนะครับ เพราะว่าสนมากกำลังเยอะนะครับพละกำลังเยอะเหลือเกินซาเวีย ก็ ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยเขาจะวิ่งเราตามไม่ทันเลยครับ วิ่งเร็วมากนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาหลังบ้านนะครับ ที่ครูปิ๊กเคยบอกสำหรับลูกหว้าหรือมะเกี๋ยงนะครับ ภาษาทางเหนือภาษา ล้านนาจะเรียกว่าต้นมะเกี๋ยงนะครับ อันนี้นะครับครูปิ๊กก็ปลูกไว้เยอะนะหลายต้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ รอบสระนี่น่าจะประมาณไม่ประมาณนะครับหนึ่งสองสามสี่ต้นนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงตรงโน้นนะครับ แต่ต้นนี้เขาไม่ค่อยได้แดดนะครับ ต้นไผ่นะครับบังแดดอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีลูกนะครับ แต่ว่า ต้นที่ครูปิ๊กชอบที่สุดหรือแม้ my favorite tree is this one นะครับ ก็คือต้นนี้ครับ เพราะว่าลูกเขาดกนะครับ เขาได้ อยู่ใกล้น้ำด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกดกมากนะครับ ปีนี้ก็ เพื่อนๆจะได้ทานมะเกี๋ยงเป็นของฝากจากครูปิ๊กหลายคนนะครับ เพราะว่าขึ้นเยอะนะครับ ส่วนมากก็ ถ้าเกิดว่า ทานไม่หมดนะครับ ทานแล้วก็ครูปิ๊กก็จะแจกจ่ายเพื่อนฝูงคนข้างบ้านหรือไม่ก็ก็จะให้ป้านะครับ ป้าจะมีแผงลอยอยู่ตรงคันคลองนะครับ ก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้ราคาถูกๆแล้วปลอดสารด้วยนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ รสชาติดีเลยทีเดียวนะครับ ลองมาดูโห ดกมากเลยครับ มะเกี๋ยงนะครับ นี่ถ้าครูปิ๊ก มีเวลาว่างก็จะทำน้ำมะเกี๋ยง แต่ว่า ด้วยภาระหน้าที่การงานนะตื่นเช้าได้อยู่แต่เสาร์อาทิตย์ก็ คือไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะแปรรูปอย่างอื่นนะครับช่วงนี้ดิบๆอย่างนี้ยังทานไม่ได้นะครับ ผลเล็กๆนะครับ ยังทานไม่ได้นะครับ ต้องรอให้สุกนะครับ ก็จะเป็นสีสีแดงช้ำๆนะครับผมปิ๊กก็จะปีนตรงนี้เลยครับ ปีนต้นนี้เลย ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จะสะพายย่ามนะครับ เป็นถุงผ้านะครับ ก็เก็บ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 ใส่ถุงผ้าเสร็จแล้วก็ลงมาเอามาเทมากองไว้ใต้ต้นนะครับ ตรงกระสอบปูอยู่นะครับ แล้วก็ ใส่ถุงใส่อะไรไปฝากเพื่อนนะครับ ไปฝากน้องบางคนชอบกินวิตามินซีสูงมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือมะเกี๋ยงนะครับ มะเกี๋ยงหรือลูกหว้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ มีนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้หลงมานะครับ ก็ตอนนี้สุกแล้วนะครับ สุกแล้วตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะชิมก่อนนะครับ โอ้ดกมากเลย แล้วก็ ไม่สูงนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าน้องซาเวียออกมาด้วยอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ เอาไปไว้ในบ้านแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า อย่างนี้อาจจะโดดลงน้ำนะครับ เขาชอบเล่นน้ำนะซาเวีย ชอบน้ำ ชอบวิ่ง ชอบกระโดด ชอบกระโจน สารพัดเลยนะครับ แต่มีเขาก็ สนุกดีนะครับ มันได้ลุ้นได้อะไร ถ้าเกิดไม่มีเขาเนี่ยอาจจะเหงานะครับ เพราะตัวอื่น energy ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ซาเวียนี่สุดยอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ ยินดีทุกท่านเลยนะครับ อันนี้มะเกี๋ยงนะ ฝากมะเกี๋ยงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บได้แล้วก็พร้อมที่จะเก็บเมื่อไหร่ก็จะมาปีนต้นมะเกี๋ยงให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ